คลิปนี้ผมจะเว้าเรื่องจุดข้อด้อยของหมูสายพันธุ์นั้นๆนะครับ อันนี้คือจะมีแค่ห้าสายพันธุ์ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ก็จะเป็นห้าสายพันธุ์ อารมณ์ร้าย พอสิเห็นได้ตอนใด บางเทื่อส่วนเนี่ย อันนี้ป้าเหมยนะครับ ถ้าผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่ง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ครับ นอนเองแมงอยู่นี่ นี่ติดท้องแล้วครับ ตัวนี้ติดท้องแล้วเป็นดูล็อก ดูล็อกตัวนี้น่าจะเป็นอกไข่เนี่ย ผมว่าสำคัญกว่าสายพันธุ์ที่ว่าให้ลูกดกลูกหน่อยครับ เพราะว่าอย่างนี้ ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับผม ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ติดค้างพี่น้องเนาะ ติดค้างพี่น้องที่ว่าเป็นข้อเสียของสายพันธุ์นั้นๆนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนครับ อันนี้บ่น่าจะเป็นข้อเสียหรอกครับ ผมต้องบอกว่าเป็นข้อด้อยดีกว่าครับ เป็นข้อด้อย เพราะว่าหยัง ก็คือทุกหมูแต่ละสายพันธุ์เนี่ยครับ ก็จะมีข้อด้อยอยู่แล้ว แต่ว่าบางสายพันธุ์ก็จะเป็นสายพันธุ์พัฒนา ก็เป็นการเอาจุดข้อด้อยข้อดีมาแก้ไขเป็นสายพันธุ์พัฒนาจังซี้นะครับผม ก็เกิดเป็นอีกสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาครับ ก็จะบ่แม่น ก็จะบ่ได้มี อาจจะบ่มีข้อด้อยแล้วก็เป็นได้ครับผม ครับ เดี๋ยวมาเข้าประเด็นกันเลยครับ อันนี้คือคลิปนี้ผมจะเว้าเรื่องจุดข้อด้อยของหมูสายพันธุ์นั้นๆนะครับ อันนี้คือจะมีแค่ห้าสายพันธุ์ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ก็จะเป็นห้าสายพันธุ์นั้นๆนะครับผม ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ก็คือหนึ่งเลยครับ หนึ่งเนาะ หนึ่งก็คือเป็นข้อด้อย เป็น ก็คือของหมูป่าครับ เป็นหมูป่า หมูป่าเฮานี่แหละครับ หมูป่าในกรณีนี้คือ เป็นน่าจะ ผมจะให้เป็นเลือดร้อยหมดนะครับ เป็นเลือดร้อย บางเทื่อถ้ามีถืกมีผิดก็ติชมติได้นะครับ ติเข้ามาได้ หรือว่าจะแนะนำในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมไปหาข้อมูลตาม Google มา จะบางเทื่ออาจจะบ่ชัดเจนตาม ว่าง่ายทฤษฎีกับปฏิบัติในทางปฏิบัติอาจจะบ่คล้ายกันนะจังซี้ครับ แต่ว่าผมก็จะเอาที่ผมเคยเจอมา สัมผัสมา มาเว้าสู่ฟังครับผม กรณีแรกครับ ของเป็นหมูป่าครับ เป็นหมูป่า หมูป่าเฮานี่แหละครับ ป่าร้อย ป่าผสมเฮานี่แหละ ก็คือตามส่วนมากจะเป็นเรื่องอารมณ์ซะส่วนหลายครับ ถ้าเป็นหมูป่า ถ้าเป็นหมูป่านี่คือเขาจะมีปัญหาเรื่องด้านอารมณ์ครับ อารมณ์คือหยัง มีอารมณ์ร้ายครับ อารมณ์ร้าย อารมณ์หงุดหงิดจังซี้ครับ อารมณ์ร้าย อารมณ์หงุดหงิดก็จะส่วนมากจะมีปัญหาในส่วนนี้ ถ้าเป็นหมูป่านะครับ ถ้าเป็นหมูป่า อารมณ์ร้าย เฮาสิเห็นได้ตอนใด บางเทื่อ คือจั่งเป็นมือใหม่เฮามาเนี่ยครับ ซื้อบ่แม่นมือใหม่นะครับซื้อมาใหม่ เขาอาจจะบ่เขาอาจจะบ่คุ้นชินนำเฮาจังซี้แหมครับ อาจจะบ่คุ้นชินนำเฮา เพราะว่าเขา กินใหม่แหมครับกินใหม่เขาก็จั่งบ่ชินปานใด อาจจะทำให้เกิดการ อาจเกิดดุร้ายหรือว่าเขาเป็นการป้องกันตัวของเขาจังซี้นะครับเป็นการป้องกันตัวของเขา โดยสัญชาตญาณของเขาก็จะประมาณ ดุร้ายขึ้นก่อนนะครับคือถ้าเฮาเข้าไปคือจั่งหมูตัวเนี่ยครับที่ในคลิปเนาะในคลิป ผมก่อนหน้านี้ผมบ่สามารถจับได้นะครับ ผมบ่สามารถจับได้เพราะว่าเขายังบ่ชินเขายังบ่ชินนำผมนะครับ เขายังบ่ชินนำผมเพราะว่า เขาเคยตอนผมไปซื้อเขามานะครับเจ้าของเพิ่นก็เคยจับ เคยบายผมเบิ่งแล้ว เคยเล่นให้ผมเบิ่งแล้วพอผมออกมาไว้นำผม ผมบ่สามารถจับได้ อยู่นำผมหมูตัวนี้ผมซื้อมาวันที่31ธันวา ปีที่แล้วตอนต้นปีว่าไงตอนต้นปีเนาะตอนนี้เดือนที่4เดือนที่4แล้วครับ เนี่ย4เดือน4เดือนเนี่ยเดือนที่4เนี่ย ผมเพิ่งสามารถจับเขาได้ ผมเพิ่ง สามารถจับเขาได้ เพราะว่าหยังคือเวลาผมเกลี่ยอาหารนะครับเวลาผมเกลี่ยอาหาร ผมจะเอามือค่อยๆเข้าไปหาเขาใกล้ๆจะพยายามเล่นนำเขา เนี่ยเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าล่อเนี่ย เพราะว่าหมูตัวนี้เป็นหมูตอนออกมาใหม่อ่ะเป็นหมูที่มีนิสัย กระโดดสูง เมตร50เมตร50ก็กระโดดได้นะครับบ่แม่นเว้าเกินจริงอิหยังจังซี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นหมูขี้ตกใจนี่แหละครับอันนี้คือข้อจุดด้อยของเขาคือ ดุร้ายแล้วก็ ขี้ตกใจจังซี้ไหมครับ เรื่องความเชื่องน่ะถ้าเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้วเขาจะเล่นนำเขาก็ได้ครับเขาจะเล่นนำเขาก็ได้ เนี่ย คือจั่งจั่งซี้ ก็เล่น ก็สามารถจับเขาได้แล้วบ่มีปัญหาอิหยังแล้ว ในด้าน ความดุร้ายที่เราเห็นอีหลีนะครับ ที่เราเห็นอีหลีก็คือ บางตัวเวลาคลอดลูกจังซี้ครับเวลาคลอดลูก เขาก็จะเป็นอีกนิสัยหนึ่งไหมครับ เวลาคลอดลูกก็จะเป็นอีกนิสัยหนึ่งบางเทื่อเขามีความหวง ความระแวงความย้านนี่ใช่ไหมครับอาจจะเป็นในส่วนนั้นก็จะมีปัญหาส่วนนี้นะครับ แต่ว่าเป็นสัญชาตญาณของเขาล่ะครับบางเทื่อก็อาจจะบางตัวเนาะถ้าบางตัวที่เขาเคยเลี้ยงมาแต่น้อยเนี่ยครับเคยจับดูมาแต่น้อยเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย เขาก็จะบ่มีปัญหาในด้านนี้นะครับเขาสามารถจับได้เล่นได้ปกติครับจะบ่มีปัญหา ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ จะมีหงุดหงิด เรื่องหงุดหงิดนี่ ในหงุดหงิดนี่ ผมว่านะถ้าเป็นคอกดินเนี่ยบางทีเขาขุดดิน เล่นอาจจะเป็นการละลายพฤติกรรมเข้าไปแล้วล่ะครับเรื่องหงุดหงิดเนาะช่วงนี้ถือว่าอากาศร้อน อาจจะเฮ็ดให้หงุดหงิดได้ ถ้ามีน้ำมีหยังอยู่ใกล้ก็รดน้ำให้ก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับเฮ็ดแต่ว่าก็คืออยู่บนฐานความพอดีนะครับในการรดน้ำถ้าคอกเปียกจื้นไปหลาย ก็บ่ดีครับ เพราะว่าบางเทื่อก็เฮ็ดให้ชื้นแฉะนานแห้งไหมครับ การอยู่การนอนเขาก็จะบ่สำบาย อันนี้คือในกรณีของหมูป่านะครับในกรณีของหมูป่า เดี๋ยวมาขอต่อไปครับมาขอต่อไป จะเป็นหมูพันธุ์ดูล็อกเดี๋ยวผมพามาเบิ่งพันธุ์ดูล็อกดีกว่า เป็นพันธุ์ดูล็อก อันนี้คือเจ้าเป๊ปซี่ผมได้แยกออกจากตัวเจ้าหนูแล้วก้อนนั้นนี่ผสมกันไปแล้ว ส่วนเนี่ย อันนี้ป้าเมยนะครับถ้าผู้ใดมักกับเขามาเบิ่งตัวนี้เปิดราคาอยู่ครับ50อันนี้ราคาขายเลย ถ้ามักกับเขามาเบิ่งทองกันละ เป็นป้าเมย เดี๋ยวมาเบิ่งดูล็อกกันครับตัวนี้อันนี้คือเป็นดูล็อกเดี๋ยว อยู่เสร็จแล้ว เนี่ยครับนอนเองแมงอยู่นี่ เนี่ยติดทองแล้วครับตัวนี้ติดทองแล้วเป็นดูล็อก ดูล็อกตัวนี้นะจะเป็น ผมบ่ได้บอกว่าเป็นดูล็อกร้อยนะครับ อันนี้คือให้เบิ่งคร่าวๆแค่คร่าวๆนี่เป็นดูล็อกผสมเพราะว่า แม่เขา เป็นป้า เป็นป้าล็อกไหมครับเป็นป้าล็อกแต่ว่าก็จะออกดูล็อกหลายกว่าครับเลือดดูล็อกหลายกว่าแล้วพ่อเขาก็จะเป็นป้าล็อกคือกันครับ ก็จะเป็นออกดูล็อกหลายไหมครับจะบ่แม่นเลือดปลาแท้นะครับแต่ว่าขึ้นลูกออกมาก็จะเป็นสายนี้ จะเป็นดูล็อกส่วนหลายครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับเป็นจุดด้อยนะครับของดูล็อกคลิปนี้ถ้าเป็นคลิปสาระเนี่ยก็จะ บ่ได้เฮฮาปานใดนะครับบางที ในการเว้า อาจจะเรื่องสาระหลายจังหน่อย <laughs> สาระหรือว่าสาระผมก็บ่รู้นะครับในด้านนี้เนาะ นี่ข้อของหกแม่จังหน่อยนะฮะเนี่ยถ้าเขาให้น้ำแช่เกินไปนี่ก็จะอาจจะเกิด น้ำประมาณนี้ เดี๋ยวเขาเนื้อหาต่อครับในดูล็อกลอยเนาะ ถ้าจุดด้อยเนี่ยที่ผมอ่านเบิงศึกษาเบิงนะครับก็คือเขาจะบอกว่าดูล็อกเนี่ยจะด้อยในเรื่องการให้ลูก ที่หน่อยครับ ดูล็อกจะให้ลูกหน่อยหน่อยขนาดใด อันนี้คือในความพึงพอใจของคนความหน่อยความหลายความดกความไอ้เนี่ยบางคนอาจจะบ่พอใจอาจจะบ่ความเกณฑ์ของแต่ละคนจะบ่คือกันนะครับในคำว่า ลูกดกลูกหน่อยนะครับ เพราะว่าหยังเทื่อบางคนก็แปดเก้าตัวก็พอแล้วจังซี่นะครับ บางเทื่อ บางเจ้าก็บอกว่าต้อง 15 16 ขึ้นไปจั่งสิถือว่าดกจังซี่ครับ มันก็มีหลายสาเหตุครับ มีหลายสาเหตุ เพราะว่ามีหลายจุดความจุดประสงค์นะครับ ต้องบอกสิหลายจุดประสงค์ ก็จะมีประมาณนี้ ในเรื่องให้ลูกน้อยเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ผมว่าการจับสัตว์ให้ตรงระยะตกไข่เนี่ย ผมว่าสำคัญกว่าสายพันธุ์ที่ว่าให้ลูกดกลูกน้อยครับ เพราะว่าหยังดี สายพันธุ์ที่ผมเคยเห็นนะครับ ที่ผมเคยเห็น เหมยซาน บางคน 18 19 เต้าให้ลูก 15 16 ตัวจังซี่ไหมครับ บางตัว 19 ตัวจังซี่ครับ แต่ว่าบางคนเลี้ยงลูกอาจจะแปดตัว เจ็ดตัว เก้าตัวจังซี่ครับ คือหลักๆ คือถ้าเฮาเอาไว้ผสม เอาเลี้ยงไว้นำตัวผู้ตลอดนะครับ บางเทื่อเขาติดสัดแล้วเขาผสมเลยใช่ไหมครับ ในการตกไข่ตกช่วงนั้นอาจจะเร็วไปใช่ไหมครับ อาจจะเฮ็ดให้ไข่ตกหน่อย เดี๋ยวถ้าพี่น้องสนใจเรื่องการจับสัตว์ เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังครับว่าเป็นมาจั่งใดเนาะ อาจจะเป็นคลิปต่อไป แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวขอเว้าเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวครับ อันนี้ก็ 10 กว่านาทีแล้ว <coughs> ในการให้ลูกน้อยเนาะ ตัวที่สอง การเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกบ่เก่งเนี่ย ในการเลี้ยงลูกบ่เก่งเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่า การเลี้ยงลูกนี่บางเทื่อก็อยู่ที่กับนิสัยของแม่พันธุ์ดีกว่าครับ ถ้าไปบอกว่ากับสายพันธุ์เนี่ย ผมว่ายากครับ เพราะว่าหยัง คือจั่งอยู่คอกผมเลี้ยงหมูป่าลูกผสมจังซี่ครับ ถ้าเลี้ยงลูกผสมเนี่ย ก็คือสายพันธุ์ก็คล้ายๆ กันนี่แหละครับ บาง คือจั่งสองตัวเนี่ย <coughs> บอกเลยเนี่ย ให้ทายเบิ่งเลยเนี่ย ตัวนี้พ่อแม่เดียวกันนะครับ กับตัวนี้พ่อแม่เดียวกัน คือนิสัยเลี้ยงลูกเนี่ยจะบ่คือกันนะครับ บางตัว เพราะว่าเขาเป็น หรือว่าเขาเป็นอยู่ที่แม่แรกหรือเปล่า ผมก็บ่แน่ใจ แต่ว่านิสัยการเลี้ยงลูกสองตัวนี่ สองตัวนี้คลอดลูกอะครับ คลอดลูกมาได้ลูกเจ็ดตัวทั้งสองฝั่ง เพราะว่าเป็นท้องแรก ได้ลูกเจ็ดตัวทั้งสองคือกัน แต่การเลี้ยงลูก ในกรณีการเลี้ยงลูกจะบ่คือกัน บางตัวก็ตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ยครับ บางเทื่อก็ให้ลูกกินนม บ่ให้กินนมจังซี่ครับ บางเทื่อกัดลูก หรืออาจจะเป็นที่ว่าน้ำนมบ่มาก็เป็นได้ครับ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ ในการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกในกรณีนี้มันก็มีหลายสาเหตุที่ว่าเฮาจะบอกว่าเลี้ยงลูกเก่งบ่เก่งจังซี่ครับ เฮาก็เว้ายากอยู่ครับ เรื่องจังซี่เนาะ เดี๋ยวก็คือมาต่อกันอีกก็คือ ไขมัน ไขมันหลายบ่ ในการไขมันหลายนี่คือ อันนี้คือผมยังบ่เคยได้กิน ผมขอบ่เว้าดีกว่าครับ ผมขอบ่เว้าดีกว่า ถ้าผมเคยสัมผัสรสชาติแล้ว ถ้าว่า ไขมันหลายไขมันน้อยนี่เดี๋ยว อันนี้คือส่วนมากที่คนว่าไขมันหลายจะเป็นเหมยซานซะส่วนหลายนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนยุคผมบ่เคยกินหมูอยู่คอกเจ้าของจักเทื่อครับอีโอตรงๆนี่แหละครับกินบ่ได้ครับ บ่แม่นขี้เดียดบ่แม่นคลำอิหยังนะครับ มันบ่มีความอยากกินนะครับบ่มีความอยากแต่ว่าถ้าหมู น้ำหางน้ำหยังซื้อมากินเนี่ยพอสามารถกินได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นหมูอยู่คอกเจ้าของเนี่ย พอกินบ่ได้อีหลีครับเดี๋ยวเบิ่งให้ทีมงานนี่หากินไก่นะครับนี่ พวน หากินไก่ให้เบิ่งหน่อยๆนำเบิ่งไปเลยครับ นี่คือผ่านของดูล็อกไปนะครับ เดี๋ยวผ่านบัดนี้มาเข้าเรื่องของแลนเลดครับแลนเลด ที่เห็นนะครับที่อันนี้คือเป็นข้อด้อยจุดด้อยอีหลีมันนะฮะ จะเป็นเรื่องข้อขาที่ อ่อนง่ายเพราะว่า เขาจะมี โตที่อ้วนใหญ่เนาะโตที่อ้วนใหญ่ แล้วก็ มีขาที่น้อยใช่ไหมครับก็จะมีปัญหา เพราะว่าการรับน้ำหนักนี่สำคัญนะครับการรับน้ำหนักก็จะมีปัญหาในส่วนนี้คือในข้อขาที่ เป็นข้อกระดูกอ่อนเนี่ยเขาจะมีปัญหา เนื่องจากเพราะว่าถามว่ามีปัญหาในด้านใดบางเทื่อตัวพ่อพันธุ์เฮาเนี่ย พ่อพันธุ์ที่โตใหญ่หลายใช่ไหมครับตัวพ่อพันธุ์ที่ใหญ่หลาย พ่อพันธุ์ใหญ่หลายก็ อาจสามารถเฮ็ดให้ แม่พันธุ์เจ็บขาได้ครับเวลาขึ้นทับผสมเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นปัญหาในส่วนนี้บ่ก็อยู่ที่พี่น้องจะปรับใส่เอานะครับจะเป็นพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังบรรยากาศด้านหลังดีกว่า ว่าเบิ่งในคอกหมูบางทีมันอุดอู้ไปครับ มาเบิ่งหมูหน่อยนำไปดีครับจะเป็น ในส่วนข้อด้อยของแลนเลดก็จะมีประมาณแค่ ขาที่อ่อนกระดูกอ่อนเจ็บขาง่ายอย่างประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาต่อกันเป็นของ เหมยซานครับเหมยซานมานี่ เหมยซาน เพราะว่าถ้าเหมยซานนี่เนาะครับ ในกรณีที่เป็นจุดด้อยเนี่ย จะเป็นเรื่องโตซ่านะครับโตซ่า เป็นการเจริญเติบโตซ่าเพราะว่าเขาให้ลูกหลายแล้วเพราะว่าบัดนี้ส่วนอื่นๆเขาต้องไปดูแลให้ทั่วถึงใช่ไหมครับ อาจจะโตซ่า มีปัญหาด้านประมาณนี้แล้วก็เรื่องโตซ่าเนาะ แล้วก็ มีไขมันหลายเนี่ยเรื่องไขมันหลายก็คือ คล้ายๆกับหมูดูล็อกนี่แหละครับแต่ว่า คำว่าไขมันหลายเนี่ยถ้าผมเคยสัมผัสมา ก็จะได้เว้าถึงครับส่วนนี้ผมก็ขอผ่านไปก็ได้ ว่าถ้าไขมันหลายอีหลี ก็พี่น้องก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้ครับก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้ว่าไขมันหลายว่าเพราะว่าส่วนตัวผมบ่กินหมูอยู่คอกหรือว่า ถ้าเป็นหมูป่าหมูหยังผมบ่ค่อยกินไหมครับเพราะว่าบ่กินเลยแหละครับ เพราะว่ามันเฮาเลี้ยงแล้วนะครับ ก็คือจั่งเฮาเปิดร้านค้าแต่ว่าเฮาบ่ซื้อของร้านเฮาจังซี่แหละครับก็จะอารมณ์ประมาณนั้นจังซี่แหมครับ ส่วนไขมันหลายเนาะ แล้วก็มีเลือดแดงหน่อยเนี่ย อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการบริโภคแล้ว เกี่ยวกับการบริโภคแล้ว ก็จะส่วนนั้นหลายกว่า นี่ผมจะบ่ได้เว้าหลาย ส่วนมากถ้าเป็นเหมยซานก็จะด้อยแค่เรื่องให้ลูกตัวน้อยแค่นั้นแหละครับ ให้ลูกตัวน้อยบ่ ถ้าเรื่องบริโภค การเนื้อสัตว์ การไขมันหลายเนี่ย อันนี้ผมจะขอบ่เว้าดีกว่า เพราะว่าถ้าอยากให้โตใหญ่เร็ว เอาเหมยซานไปผสมดูร็อกอันนี้ก็คือแก้ปัญหาตัวนี้ได้ครับ ถ้าเอาง่ายๆเลย มีเชื้อป่าบ่ อันนี้ก็บ่เป็นหยังครับ แค่ว่าจะไปลองเบิ่งตลาดครับ ว่าจะไปในทิศทางใด แต่ว่าผมว่าได้ขายดีคือกันครับ เอาดูร็อกมาผสมป่าเนาะ ส่วนมากก็จะเห็นประมาณนั้นแหละครับ ส่วนมากจะเห็นประมาณนั้น เดี๋ยวกับสุดท้ายล่ะครับ อันนี้ขอข้ามไปเลย จะบ่ได้โดน นี่เนี่ย ถ้าให้น้ำหลายก็จะเป็นประมาณนี้ มีแมงวันบ่ก็ยังบ่มีดอกครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแมงวีจังซี่แหมครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นป่าเหมยนะครับ ป่าเหมยติดท้องแล้วล่ะครับ ก็คือกรณีนี้ เดี๋ยว ข้อสุดท้ายจะเป็นดำภูพาน ดำภูพานผมหาหลายเว็บแล้ว หลายข้อมูลแล้ว คือดำภูพานนี่จะเป็นหมูสายพัฒนา ว่าง่ายเป็นหมูสายพัฒนามาแล้ว คือเพิ่นแก้ไขในสายพันธุ์นั้นๆ เอามาเป็นจนเป็นสายพันธุ์นี้แหมครับ เพิ่นสิเอาจุดเด่นของแต่ละสายพันธุ์ เอามารวมในหมูสายพันธุ์เดียวก็จะเป็นสายพันธุ์นั้นจังซี่แหมครับ ก็จะบ่มีเรื่องข้อด้อยไปแล้ว ข้อด้อยก็จะบ่มีแล้ว ก็สิมีแต่จุดเด่นแล้ว ส่วนข้อด้อยที่ผมหาบ่เห็นอีหลีครับ เพราะว่าเป็นหมูสายพัฒนามาแล้ว คือให้คำนิยามว่าหมูสายพัฒนาจังซี่แหมครับ จะบ่ได้มีปัญหาเรื่องจุดด้อยแล้ว เรื่องจุดด้อยจุดหยังก็บ่มีแล้วจังซี่แหมครับ นี่แหละครับ หมูป่าท่งนาฟาร์มมื้อนี้บ่มีหยังหลาย ก็สิมีข้อมูลประมาณนี้ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งมาเว้าเรื่องหมูน้อยดีกว่าครับ มาเว้าเรื่องหมูน้อย เพราะว่าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าหมู 5 เดือน หมู 5 เดือน 4 เดือน บางคนความใหญ่ความโตจะบ่คือกันนะครับ ความใหญ่ความโตก็จะบ่คือกัน เดี๋ยวผมจะพาย่างลัดมาเบิ่งดีกว่า ว่าบางคนหมูผม 4 เดือน 5 เดือนแล้วคือสิประมาณนี้จังซี่แหมครับ พอมาเห็นคอกอยู่คอกผมหมู 4 เดือน 5 เดือนแล้วคือใหญ่แท้อีหยังจังซี่ บางเทื่อเรื่องอาหารนี่สำคัญนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าพี่น้องอยากฟังก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมสิได้เฮ็ดต่อไป ว่าสิได้เกิดคลายความสงสัยไปบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ผมให้เบิ่งคร่าวๆก่อนเนี่ย คือจั่งโตอยู่พี้ฮะ ตัวนี้หมู 8 เดือน เป็นหมู 8 เดือนนะครับ เนี่ย เป็นหมู 8 เดือน โตประมาณนี้ มาเบิ่งหมูตัวนี้ 5 เดือนมาเนี่ย หมูตัวนี้ 5 เดือนครับ ผมให้เบิ่งหมู 5 เดือน
ถึงแล้วเหรอ
หมู 5 เดือน เพราะว่าน่าจะ 4 เดือนได้ 4 เดือนถึง 5 เดือนได้ เพราะว่าเขาคลอด อายุเขา เขาคลอดวันที่ 8 มกรานะครับ ตอนนี้ก็เดือนได้ละ เดือนเมษา เพราะว่าเขาคลอดก็จะน่าจะ 4 เดือนได้เนาะ น่าจะ 4 เดือนได้นี่ 4 เดือนจะเข้า 5 เดือนประมาณเนี่ย ก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้ 8 เดือน อันนี้ต้องบอกก่อนหมูตัวนี้เป็นหมูที่ผมซื้อเขามาใหม่นะครับ จะบ่แม่นหมูอยู่คอก ส่วนตัวนี้เป็นหมูอยู่คอก ตัวดำเนี่ยครับ ส่วนตัวนี้สอง ส่วนเนี่ยจะเป็นประมาณ 4 เดือนคือกันเนี่ย 3 เดือน 4 เดือนคือกัน ก็จะประมาณนี้ ความแตกต่างเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งความแตกต่างกัน แตกต่างกันหลายนะครับ บางเทื่อการสารอาหารก็มีส่วนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าขอเว้าเรื่องนี้แล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งฮอดตอนนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ อันใดดีก็ชมมา อันใดบ่ดีก็ลองติมาครับ แต่ว่าในเรื่องการตินี่ก็ติให้สร้างสรรค์นะครับ ถ้าติบ่สร้างสรรค์ก็ขอผ่านนะครับ เพราะว่าบางเทื่อการเปิดน้ำใส่แก้ว เปิดเบาๆก็ได้ครับ บ่ต้องเปิดแฮงครับ เต็มคือกันครับ บางเทื่อการเปิดน้ำใส่แก้วแฮงหลาย บางเทื่อก็ล้นออกนะครับ ลองคุยกันดีๆครับ ผมคอนเฟิร์มมั่นใจได้เลยว่าถ้าพี่น้องคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มา ผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ คุยดีแล้ว ถ้าไผเคยโทรมาหาผมก็จะรู้ว่า ผมเป็นแบบใดครับ บ่ได้มีอิหยังหลาย บ่ต้องขึ้นคำว่าที่คอมเมนต์มาแล้วบ่อยากเว้านะครับ ปล่อยผ่านไปแล้ว นี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ